สังเกตให้ดีฮะ คดีที่เกี่ยวข้องกับม็อบสามนิ้วใครสำนึกผิด นะฮะก็จะได้รับอภัยทุกรายไป ส่วนใครที่ไม่สำนึกผิดดื้อดึงแก้ผ้านะฮะถอดเสื้อโวยวายศาลด่าศาล ไม่ยอมรับศาลละเมิดอำนาจศาล ศาลสั่งจำคุกโดยไม่รอลงอาญาแม้แต่รายเดียว สิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นแล้วและสิ่งที่นักการเมืองกลัวที่สุดคือองค์กรอิสระเป็นไปตามรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศฮะมาถ่ายทำอีกสตูดิโอหนึ่งวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับคงหนีไม่พ้นเรื่องความ ก็เรียกว่าเป็นความขัดแย้งนะครับและความกลัวของนักการเมืองและก็พรรคการเมืองโดยเฉพาะเรื่องของรัฐธรรมนูญที่บอกว่าเอ๊ะนักการเมืองมันกลัวอะไรโคตรกลัวกันเลย
อืมวันนี้เห็นคุณธนาธรออกมา ดีใจดีใจ แกล้งตายไปหลายเดือนแล้วนี่คุณธนาธรอืมแต่ออกมานี่ก็ตลกเนาะ ก่อนหน้านี้ตอนยุคลุงตู่ก็แบบโอ้ยไม่มีจะกิน คนกำลังจะตาย พอเพื่อไทยจะแจกตังค์หมื่นหนึ่งโอ้โหจะแจกทำไมตอนนี้เศรษฐกิจกำลังดี คนไทยมีกิน อืม กูงง อืมวันนี้เห็นคุณธนาธรออกมา ดีใจดีใจ แกล้งตายไปหลายเดือนแล้วนี่คุณธนาธรอืมแต่ออกมานี่ก็ตลกเนาะ ก่อนหน้านี้ตอนยุคลุงตู่ก็แบบโอ้ยไม่มีจะกิน คนกำลังจะตาย พอเพื่อไทยจะแจกตังค์หมื่นหนึ่งโอ้โหจะแจกทำไมตอนนี้เศรษฐกิจกำลังดี คนไทยมีกิน อืม กูงง อืมวันนี้เห็นคุณธนาธรออกมา ดีใจดีใจ แกล้งตายไปหลาย
ก้างขวางคอชิ้นโตอีกชิ้นสำหรับโครงการแจกเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท ของพรรคเพื่อไทย ก็คือรัฐธรรมนูญ หกสิบ ครับ เป็นที่ทราบกันดีว่าทั้งเพื่อไทยทั้งก้าวไกล แสดงเจตนารมณ์ชัดเจนมาตลอดว่าต้องการแก้ไขต้องการทำลายรัฐธรรมนูญ หกสิบ ลงให้จงได้ ก้าวไกลนี่ต้องการทำลายทิ้งทั้งฉบับเลยร่วมมือกับ เอ็น จี โอ ต่างชาติไอลอครับ ส่วนเพื่อไทยน่ะบอกว่าอยากจะแก้แค่บางมาตรา แต่เขาก็ไม่เคยบอกนะครับว่ามาตราไหนบ้างที่เขาอยากแก้ รัฐธรรมนูญ หกสิบ มีกฎหมายที่น่าสนใจบางตัวครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง สองสี่ห้า สองสี่หก นี่เป็นนวัตกรรมใหม่เป็นครั้งแรกที่มีในประเทศไทยครับเรียกว่ากฎหมายองครักษ์พิทักษ์การเงินการคลัง รัฐธรรมนูญกำหนดว่าหากนักการเมืองพรรคการเมืองต้องการทำโครงการอะไรก็ตามที่ต้องใช้เงินใช้จ่ายมหาศาล มีความเสี่ยงที่จะสร้างความเสียหายต่อการเงินการคลังของประเทศ รัฐธรรมนูญบอกเลยว่า ผู้ว่าการการตรวจเงินแผ่นดินจะต้องทำหน้าที่ศึกษาวิเคราะห์แจกแจงแยกแยะรายละเอียดของโครงการนั้นทียิบครับ ตรวจเงินแผ่นดินนี่เป็นที่รู้กันในแวดวงการเมืองว่าน่ากลัวที่สุด เข้างานไหนน่ะส่วนใหญ่แล้วจบที่คุกทุกรายครับนักการเมือง ผู้ตรวจเงินแผ่นดินตรวจเสร็จเรียบร้อยสรุปเป็นรายงานนำเสนอต่อคณะกรรมการสามฝ่ายประกอบด้วยปปช ป้องกันและปราบปรามทุจริตแห่งชาติ ผู้ตรวจเงินแผ่นดินคณะกรรมการจากทั่วประเทศแล้วก็คณะกรรมการการเลือกตั้งครับ คณะกรรมการศึกษาละเอียดหั่นยิบเรียบร้อยแล้วทำเป็นรายงานออกมานำเสนอต่อสภาครับ นำแจกจ่ายให้สื่อมวลชนทุกแขนง ที่น่ากลัวที่สุดคือเผยแพร่ทางโซเชียลมีเดียให้ประชาชนทุกคนรับรู้ได้ในทุกช่องทางครับนี่คือความฉลาดของรัฐธรรมนูญหกสิบ เพราะอะไร เพราะว่านักการเมืองอยากจะทำอะไรเขาใช้ผู้เชี่ยวชาญครับจับโครงการนั้นมาหั่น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 สับแยกแยะละเอียดยิบครับโดยคนที่รู้
ขอระบายสักนิดหนึ่ง เมื่อคืนทำให้กูแบบนอนไม่หลับเลยนะคะ เมื่อวานไปดู ฟุตบอลมานะคะที่สนาม ทีมชาติไทยแพ้ จีนนะคะหนึ่งประตูต่อสองทั้งทั้งที่เราได้ทำประตูก่อน ด้วยซ้ำ แต่ทีนี้เนี่ยพอเกมมันแพ้ขึ้นมาแล้ว หลายๆคนก็ออกมาโทษสตาฟโค้ชเฮดโค้ชผู้จัดการทีมหรือการวางตัว นะคะในนักเตะแล้วก็ จัดการ ให้เล่นตำแหน่งผิดตำแหน่งบ้างอะไรบ้างอันนี้ก็ อย่างที่บอกว่า ก็ผิดจริงนะคะผิด ผิดในการวางวางตัวของนักเตะแล้วเราก็พลาดในกองกลางค่อนข้างเยอะทีเดียว แต่ทีนี้เนี่ย เราไม่ได้แพ้ตรงนั้นนะความคิดฉันเองเนี่ยฉันรู้สึกว่าพอ มันแพ้อยู่ตัวเหี้ยคนหนึ่งไง นะคือกูเห็นแล้ว เห็นข้างนอกแล้ว อีเหี้ย หันไปชิบหายแล้ว มาได้ไงวะเนี่ยแพ้แน่นึกในใจ เพราะว่า กูอุตส่าห์แบบยกมือท่วมหัวว่าอย่าให้มึงไปเลยนะในสนามอะนะเพราะว่าตัวมึงเองอะเป็นกาลากินี นะ เป็นกาลากินียังไม่พอมันตัวเหี้ยตัวจันไรนะคะตัวชิบทำให้ชิบหายอยู่ที่ไหนก็มีแต่ความชิบหายนะไอตัวเหี้ย
ตรงนะครับพรรคนี้นะครับ <laughs> ได้เสียงมาเป็นอันอันดับหนึ่งของประเทศ วันๆทำอะไรครับ ผมไม่เห็นทำอะไรเลย มีแต่คดี มีแต่อื้อฉาว โอ้ยตายตายล่าสุดก็เอ่อไปยุ่งเขาเขาแปลอักษร ความหวังของคนทั้งประเทศอะครับ เลือกเข้ามา วันๆทำอะไรครับ ผมไม่เห็นทำอะไรเลยสำหรับความก้าวหน้าความเจริญ นโยบายอะไรที่จะกระตุ้นให้ประเทศมันดีขึ้นงอกงามขึ้น ผมไม่เคยเห็นเลยนะครับ มีแต่คดี มีแต่ อะไรก็ไม่รู้ครับ น่าสงสารคนเลือกเข้ามานะ ผมว่านะ
สุดก็เบญจาฮะชวนประชาชนร่วมแสดงความคิดเห็นร่าง กฎหมายนิรโทษกรรมของพรรคก้าวไกลเชื่อจำเป็นต้องเปิด ประตูบานแรกนะครับเพื่อยุติความขัดแย้งทางการเมือง เบญจานะฮะก็ปรากฏว่าได้ โพสต์ข้อความได้กล่าวถึงกรณีอานนท์นำพาทนายความด้านสิทธิมนุษยชนซึ่งถูกศาล อาญานะครับพิพากษาจำคุกสี่ปีปรับ สองหมื่น บาทโดยไม่รอลงอาญาโดยในคดี อาญามาตราหนึ่งสองเมื่อ ยี่สิบหก กันยายนที่ผ่านมาเขียนจดหมายถึงลูกขณะที่อยู่ในเรือนจำนะฮะใจความสำคัญระบุว่าหลังปีใหม่จะถูกย้ายเรือนจำจากกทมไปเรือนจำอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ ว่าศาลฎีกามีคำสั่งยืนยันนะครับไม่ให้ประกันตัวอานนท์นำพาแม้ทนายความจะยื่นถึงความจำเป็นไปแล้วและในความจริงนะครับสิทธิในการประกันตัวสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานที่ถูกรับรองในรัฐธรรมนูญ และกฎหมายระหว่างประเทศทว่าสิทธิดังกล่าวกลับกลายเป็นสิทธิ ถูกยกเว้นโดยเฉพาะผู้ต้องหาหรือจำเลยในคดีทางการเมืองคดีมาตราหนึ่งสอง เมื่อ ไม่ได้รับความเป็นธรรมในการต่อสู้นะฮะนายอานนท์จึงถอนประกันในคดีที่เหลือกว่า ยี่สิบ คดี เพื่อให้เกิดความชัดเจนในการต่อสู้คดีโดยอานนท์ได้เขียนจดหมายถึงลูกทั้งสองคนนะฮะด้วยเบญจาบอกว่าสิ่งที่อานนท์แล้วก็นักโทษคดีการเมืองทุกคนกำลังเผชิญ เป็นโจทย์ใหญ่ที่สะท้อนปัญหาในกฎหมายละเมิดสิทธิเสรีภาพประชาชนซ้ำร้าย ขบวนการ ยุติธรรมยังไม่ได้คุ้มครองนะครับหรือเป็นหลักประกันสิทธิเสรีภาพเห็นได้จากปัจจัยการบังคับใช้กฎหมายกับนักโทษคดีการเมืองแนวโน้มของการละเมิดสิทธิมนุษยชนนะฮะมากขึ้นเรื่อยๆและออกออกห่างจากหลักสากล ถึงเวลาแล้วที่สังคมจะต้องตระหนัก รวมกันถึงปัญหานะครับ ท่ามกลางวิกฤตทางการเมืองขณะนี้หนทางที่จะสร้างความมั่นคงให้สถาบันกษัตริย์พร้อมกับการสร้างหลักประกันสิทธิเสรีภาพของประชาชน นะครับระบอบประชาธิปไตยของสังคมไทยต้องแก้ไข ทบทวนกฎหมายอาญามาตราหนึ่งสองให้ยืนยันในหลักการว่าใช้สิทธิเสรีภาพในการแสดงออกทางการเมือง ต้องได้รับการคุ้มครองไม่มีใครต้องติดคุกจากการแสดงออกหรือการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองโดยสันติเบญจาบอกอย่างนั้นเบญจายังบอกว่าการแก้ไขกฎหมายอาญามาตราหนึ่งสองที่ นะครับพรรคเสนอต่อสภาในอนาคตโดยยืนยันว่าเรื่องนี้เป็นการเป็นภารกิจของผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกล ในการหาทางออกความขัดแย้งทางการเมืองด้วยนะครับขบวนการประชาธิปไตยกลไกของรัฐสภา ก็พูดไป นะฮะตอนนี้สรุปอานนท์ก็ไม่รับการประกันตัวรุ้งไม้นะครูใหญ่ก็ไม่ได้รับการประกันตัวตอนนี้ก็เหลือเฉพาะเพนกวิน จากนั้นก็เหลือธนาธรปิยบุตรช่อซึ่งเป็นแกนนำชุดสุดท้ายแล้วล่ะที่อยู่เบื้องหน้าแล้วก็อยู่เบื้องหลัง ม็อบเหล่านี้สิ่งที่นักการเมืองตอนนี้กลัวมากๆเลย ม็อบล้มเจ้าหลายกลัวมากๆเลยกลัวอะไรทราบไหมฮะ กลัวองค์กรอิสระ ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเพื่อไทยไม่ว่าจะเป็นก้าวไกล มุ่งหน้าที่จะไปแก้ไขรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอไปฮะ สองพันห้าร้อยหกสิบ ทำไมต้องไปแก้ไขรัฐธรรมนูญเพราะรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ย มีการจัดตั้งองค์กรที่เรียกว่าองค์กรอิสระขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นศาลอัยการปปช ซึ่งเป็นองค์กรหลักๆนะครับที่ประดุงความยุติธรรม ปรากฏว่า องค์กรเหล่านี้ที่เคยอยู่ภายใต้อานัตนักการเมืองเนี่ยกลับกลายเป็นองค์กรอิสระนะครับไม่ได้อยู่ภายใต้อำนาจการสั่งการของนักการเมืองและพรรคการเมืองแต่อย่างใด นะครับเรื่องของการละเมิดสิทธิมนุษยชนที่เบญจาอ้างเนี่ยนะฮะจริงไหมไม่จริงนะทำไมศาลไม่ให้ประกันตัวอานนท์ เพราะอานนท์มีคดีความ หลายสิบคดีนะครับโดยเฉพาะกรณีการปราศัยโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างไม่มีเหตุผลทำไมต้องย้ายมาที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่เพราะ ไปก่อเหตุ ปราศัยที่จังหวัดเชียงใหม่ นะครับและปรากฏว่าโดนคดีหนึ่งหนึ่งสองและโดนคดีอื่นๆด้วย นะครับโดนคดีชุมนุมด้วย ก็เลยจำเป็นจะต้องย้ายมาเพื่อที่จะ ขึ้นศาลและดำเนินคดีตามกฎหมายส่วนอานนท์พรรณนาถึงลูกถึงหลาน นะของตัวเองเนี่ย ก็ตอนเวลาก่อเหตุ ทำไมไม่คำนึงถึงลูก เวลา ถูกเอาผิดขึ้นมาก็มาคำนึงถึงลูก ตอนนี้นักการเมืองพรรคการเมืองจะพูดกันอยู่สองเรื่องหนึ่งแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อต้องการให้องค์กรอิสระเหล่านั้นมาอยู่ภายใต้อำนาจของนักการเมืองอยู่ภายใต้ของอำนาจของ นักการเมือง นะครับเพื่อที่จะสั่งศาลได้เพื่อที่จะสั่งอัยการได้ เพื่อที่จะสั่งคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติได้ สั่งผู้ตรวจการแผ่นดินได้ หุ้นส่วนคิดว่าเหมาะหรือไม่ในขณะที่มีการเรียกร้องจะมีการนิรโทษกรรมของก้าวไกล ก็เบญจาก็โดนเหมือนกัน นะครับต้องถามนะฮะ ว่าตกลงเนี่ยนิรโทษข้อหาอะไร นะครับนิรโทษแล้วจะได้อะไรเข็ดหลาบหรือไม่ ถ้าไม่มีผู้สำนึกผิดก็ไม่มีผู้ให้อภัยแต่ถ้ามีผู้สำนึกผิด ก็จะมีผู้ให้อภัยตอนนี้สังเกตให้ดีฮะ คดีที่เกี่ยวข้องกับม็อบสามนิ้วใครสำนึกผิด นะฮะก็จะได้รับอภัยทุกรายไป ส่วนใครที่ไม่สำนึกผิดดื้อดึงแก้ผ้านะฮะถอดเสื้อโวยวายศาลด่าศาล ไม่ยอมรับศาลละเมิดอำนาจศาล ศาลสั่งจำคุกโดยไม่รอลงอาญาแม้แต่รายเดียว สิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นแล้วและสิ่งที่นักการเมืองกลัวที่สุดคือองค์กรอิสระเป็นไปตามรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ประโยชน์ของประเทศชาติเป็นสำคัญ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล สืบจากกรีวงศ์ยืนยงมั่นคงไพบูลย์ชาวไทยเทิดทูนราชันมิ่งขวัญชาติไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล พระราชปณิธานสืบงานสร้างสุขสมบูรณ์พระกรุณาเกื้อกูลตามรอยบาทพระราชบิดา อาจองค์ทรงนำชาติอย่างอาถรรพ์พระปรีชาชาญการบินปกป้องประชา โรงพยาบาลโรงเรียนทุนการศึกษาสงเคราะห์และพัฒนาการเกษตรทั่วเขตแดนไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลแสงแห่งวชิราส่องฟ้าให้โลกจำรูนปวงชนเทิดทูนขอพระองค์ทรงพระเจริญ อาจองค์ทรงนำชาติอย่างอาถรรพ์พระปรีชาชาญการบินปกป้องประชา โรงพยาบาลโรงเรียนทุนการศึกษาสงเคราะห์และพัฒนาการเกษตรทั่วเขตแดนไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลแสงแห่งวชิราส่องฟ้าให้โลกจำรูนปวงชนเทิดทูนขอพระองค์ทรงพระเจริญ